ครับแต่ถ้าเกิดผู้หญิงไม่ยอมอะไรแล้ว
ครับ
เราต้องให้จริงๆเราก็ต้องยอมนะเพราะว่าผู้หญิงถ้าจะเอาต้องได้
เราเราก็ต้องยอม โอเค ครับพี่
นะฮะหนึ่งแสนห้าหมื่นบาท
แสนห้าครับ
มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับตุ๊กตาตัวนี้ limited จริงๆเพราะว่ามาริโอเมาเลอร์เซ็นด้วยมือฮะ
ห้าแสน อ๋อ
ไอโอ
เขา bye bye เขา bye bye
ใจเย็น
ครับพี่ ขอโทษขอโทษครับ
เสียวไปหมดแล้วเออนะฮะหนึ่งแสนห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ผมว่าเงินที่เราจะเอาไปทำบุญเนี่ยจริงๆแล้ว
ยังไงพี่
เชื่อว่ามีคนที่อยากจะให้มากกว่านี้
อืม
อย่างแน่นอน
พี่อันเหมือนอยากให้
ก็พี่อ่านครับ
พี่อันเมื่อกี้โอ้เห็นพี่อัน
พี่อ่านบอกว่า พี่อ่านบอก
สายตาพี่อันอยากทำบุญ
พี่อ่านบอกว่าก็นั่นแหละ ทำไมมาจ้องพี่ตอนแสนห้าพี่อ่านบอก
ขอโทษขอโทษพี่อัน
พี่อ่านบอกว่าก็อยากจะนั่นแหละแต่ว่า
ใส่ไปแล้ว
นึกถึงหน้าน้องพอ
ใช่
พักก่อนดีกว่านะพอแสนห้าพักก่อนแล้วกันเอออ้าวแสนห้าครับ
ใช่ ใช่น้องโมกำลังน่ารักด้วยเออ ครับ
ฝั่งนี้ครับคุกโอ้โหมาครับคุณพี่ครับ
โอ้โห
มาครับ
เท่าไหร่ครับพ่อแสนห้ายี่สิบหก
แสนห้ายี่สิบหก
ยังไงนะพ่อ เดี๋ยว
แสนแสนห้าหมื่นยี่สิบหกบาท เออคุณพี่ครับถ้าเกิดคุณพี่ยอมแค่ยี่สิบหกบาทผมว่ามันจะไม่ได้นะครับ
ได้ฮะ ยี่สิบหกบาทนะ หนึ่งแสนห้าหมื่นกับยี่สิบหกบาทครับตอนนี้
เป็นห้าหมื่นสองพันหกร้อยไหมครับ อ่า
หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันหกร้อย
สองพันหกร้อย มาลักษณะจะเหลือแค่สองท่านต่อธนภพคุณว่าไงครับ
ครับ ไม่ต่อมองเอาอีกแล้ว
ต่อธนภพ
ต่อเอาอีกแล้วอยากทำบุญอีกแล้ว
ต่อธนภพ เฮ้ยเฮ้ยคุณมีส่งเซนส่งซิกอะไรกันเออคุณต่อคุณต่อนี่พี่แพทเขากำลังหาพรีเซนเตอร์อยู่นะคุณนะ
คุณยังไงฮะ
คุณกล้าพูดไปเดี๋ยวคุณได้อยู่แล้ว ยังไงครับหนึ่งแสนห้าหมื่นสองพันหกร้อย
ต่อ
พี่เข้าใจ
เป็นพี่พี่ก็เป็นเหมือนกันแหละ
เป็นใครใครก็ขนลุกตอนเนี้ยเออถึงแม้จะแต่เราเอาเงินไปทำบุญนะครับไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
เออ ใช่ครับ ครับ
นะฮะไปทำบุญทุกบาททุกสตางค์ครับคุณพี่ว่าไงครับ หนึ่งแสน ห้าหมื่นสองพันหกร้อยท่านนี้เราสู้ไหมครับเขาบอกไปแล้วนะครับ ให้ ให้
เอาแล้ว
หนึ่งแสนห้าหมื่นมียก
อ่ะยกครับ
มียกแล้วนี่ไงผมว่าแล้ว
ไงครับพี่ สองแสน
ฮะ
สองแสนบาทพี่
โอ้โห
ตบมือให้หน่อยจ้า
มาริโอ
ต่อ
มาริโอ
ป่าเรียกเฉยครับ
ไปเอามาก่อนเดี๋ยวนี้เลยไม่ใช่เอามาก่อนไปเอามาก่อนเดี๋ยวนี้เลย
โอเค พี่ เอามาเลยเสือสองแสนผมเนี่ย
กอดกอดกอดแล้วเออคุณพี่ให้ พี่อยากให้ใครกอด
พี่อยากดูใกล้ๆอยากสัมผัสอะไรก่อนไหม เดี๋ยวให้ดูก่อน
มันมันคุณพี่เป็นสองขา
จับจับพี่จับสองแสนนี่ เป็นไง
แต่เราทำบุญครับสบายสบาย
เราทำบุญ ไม่ได้หักค่าใช้จ่ายเลยครับ
ความความงามมาจากข้างในอยู่แล้วนะครับเอ่ออยากให้ใครกอดเป็นพิเศษไหมครับ สองแสนครับ ฝั่งนี้ว่าไงครับเออทำไม สองแสนนะครับ สองแสนมีใคร สองแสนสองแสนนะครับมีใครให้มากกว่านี้ไหมครับมีด้านนี้มาครับคุณพี่เสื้อส้มสองแสนสองพันหรือสองหมื่น สองแสนสองหมื่น โอ้ ลักษณะวันนี้ผมมองแล้วมันจะไปจบที่ สองแสนหกแน่ๆเพราะเลขยี่สิบหกตอนนี้สองแสนสองหมื่นแล้ว มีใครให้มากกว่านี้ไหมครับ ทำบุญทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นความงามจากภายในมันจะเปล่งประกายสู่ภายนอกทันทีนะครับตัวนี้ limited มากๆมาริโอกอดหอมหอมในโอหอมหอมหอมเซ็นด้วยเดี๋ยวเซ็นด้วยนะฮะตอนนี้ สองแสนสองหมื่นไปให้คุณพี่เขาจับหน่อย <laughs> ให้คุณพี่เขาจับหน่อยสองแสนสองหมื่นครับ ยังไงครับ ตัวแทนจาก คู่ค้าพันธมิตรของเราแบรนด์ต่างๆชั้นนำครับซึ่งแน่นอนครับให้การสนับสนุนวสันต์มาโดยตลอดนะครับ แล้ววันนี้ก็มาร่วมแสดงความยินดีด้วยตอนนี้อยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาท เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะฮะจบการประมูลปุ๊บเราจะมีคอนเสิร์ตด้วยนะฮะจากแก้วมิชยานีนะครับเพราะนั้น ฮะอ๋อ แฟนคลับแฟนคลับแก้มมาหน่อยไหมล่ะแฟนคลับแก้มมาหน่อยไหม เอาเอาหน่อยไหมสองแสนสอง สองแสนสองหมื่นบาทครั้งที่หนึ่ง สองแสนสองยกแล้วครับยังไม่ทันครั้งที่สองเลยครับ
มีใครให้เยอะกว่านี้ไหมครับ
เท่าไหร่ครับ สองแสนสองหมื่น สองแสนหกเห็นไหมล่ะ
โอ้โห
สองแสนหก
ตบมือครับสองแสนหกครับ
แล้ว ผมว่าพี่แพทโอเคไหมครับผมว่าแล้วมันต้องมาอยู่ที่สองแสนหกหมื่นสองแสนหกหมื่น
พี่แพทโอเคไหมครับสองแสนหก อยู่อยู่ไหมครับพี่ยอดนี้
พี่แพทโอเคผมก็โอเคครับสองแสนหกเลขสวยนะครับเพราะฉะนั้นสองแสนหกหมื่นบาทครั้งที่หนึ่ง ผมเลผมเลมอง ผมเลมองว่าผู้หญิงเขาจะมีความถ้า
แฟนคลับน้องแก้มยืดตัวขึ้นครับพี่
ทำไมล่ะอยากดู
สงสัยเขาเมื่อย
เออเออเออ
ไม่เอานะ
สองแสนหกหมื่นบาทครั้งที่สอง
โหใส่หัวพร้อมกันเลย สองแสนหกครั้งที่ ที่
ครั้งสุดท้ายยินดีด้ว
ที่
ย ปรบมือดังๆด้วยครับสองแสนหกหมื่นบา
ตบมือให้หน่อยครับคน
ท นะครับทุกบาททุกสตางค์ครับสองแสนหกหมื่นบาทครับ